สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกและก็ตัวกลางของแสงนะคะ แรงโน้มถ่วงเนี่ยก็จะเป็นแรงนักเรียนรู้ไหมว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยคืออะไร นะแรงโน้มถ่วงเนี่ยก็จะคือแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุนะคะ และวัตถุที่อยู่บนโลก ซึ่งจะมีทิศทางหันเข้าสู่ศูนย์กลางของโลกนะคะทำให้วัตถุเนี่ยมีน้ำหนักและก็ตกลงสู่พื้นโลกนั่นเองนะคะ นักเรียนลองมองดูสิ่งต่างๆของเราสิคะ นักเรียนลองดูมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเราซิว่ามันมีอะไรบ้างที่ ตกลงสู่พื้นโลกอย่างเช่นอะไร ในรูปใช่ไหมคะในวิดีโอใช่ไหมก็จะเป็นอะไรฝนตกนะคะแล้วก็มีอะไรอีก มี ใบไม้ร่วงใช่ไหมคะเวลานักเรียนเล่นกีฬานักเรียนเล่นวอลเลย์ต่อให้นักเรียนโยนขึ้นไปมันก็จะไม่ลอยใช่ไหมคะมันก็จะตกลงสู่พื้นดินอยู่ดีนะคะทีเนี้ยเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นแรงที่ โลกเนี่ยกระทำต่อมวลของวัตถุต่างๆบนโลกนะคะก็คืออย่างเช่นโลกดึงดูดดาวเทียมหรือโลกดึงดูดดวงจันทร์โดยที่วัตถุนั้นเนี่ยจะไม่สัมผัสกับผิวโลกนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยจึงเป็นแรงที่ไม่สัมผัสนั่นเองนะคะ ต่อไป ลักษณะ ลักษณะของแรงโน้มถ่วงนะลูกแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็คือแรงที่กระทำต่อมวลของวัตถุใช่ไหมคะทีเนี้ยคนที่ค้นพบเนี่ย คือใครคนที่ค้นพบแรง ของวัตถุ ก็หรือแรงโน้มถ่วงเนี่ย ชื่อเซอร์ไอแซคนิวตันนะคะซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษนะคะก็คือเขาค้นพบโดยยังไงคือเขาค้นพบโดยการบังเอิญนะก็คือมีอยู่วันวันหนึ่ง เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยก็เดินไปเล่นในป่านั่นแหละ แล้วมันก็จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่มีชื่อว่าต้นแอปเปิลนะคะ ช่วงฤดูนั้นเนี่ยผลแอปเปิลเนี่ยกำลังจะสุกพอดีนะพอเขาเดินเดินไปนะลูก ผลแอปเปิลเนี่ยมันหลุดลงมาจากต้นแล้วร่วงลงไปสู่พื้นดินนะ ซึ่ง ซึ่งยังไง เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเขาก็เลยสงสัยใช่ไหมคะเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไม แอปเปิลที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยมันถึงร่วงลงมาพื้นดินมันถึงไม่ลอยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็เก็บความสงสัยของเขาเนี่ยไปศึกษาค้นคว้า ไปศึกษาค้นคว้าจนเขาได้ข้อสรุปออกมาว่าวัตถุทุกอย่างเนี่ยจะออกจากแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเมื่อแรงโน้มถ่วงกระทำต่อ วัตถุทุกอย่างในโลกนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อน เดี๋ยวอันนี้จะเป็นคลิป แรงโน้มถ่วงนะคะซึ่ง มันจะดึงเข้าสู่แกนโลกยังไง ลองดูกันค่ะ นักเรียนเห็นไหมไอ้จุด เนี่ยจุดเนี้ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของโลกนะคะอันนี้ก็จะเป็นโลกของเราเราเนี่ยจะเกาะอยู่ตามขอบของวงกลมนั่นเองนะคะ จบไปแล้วเราก็จะมาดูเรื่องต่อไปก็คือพอเรารู้แล้วใช่ไหมทีเนี้ย แรงโน้มถ่วงเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะ แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย จะทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็มันก็อาจจะมีข้อจำกัดนะคะต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเลยเรามาดูประโยชน์ของมันก่อนประโยชน์ของมันคืออะไรทำให้เรายืนอยู่บนโลกโดยไม่ลอยไปลอยมา มันก็จะยึดเราให้สามารถยืนอยู่บนโลกได้นะไม่ลอยเคว้งเหมือนลูกโป่งนักเรียนรอเคยเห็นข่าวที่เขาไปดาวอังคารไปเหยียบดวงจันทร์อะไรอย่างนี้ไหมลูกเอาไปออกนอกอวกาศอะลูก นอกอวกาศเนี่ยเขาก็จะไม่มีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ตัวของนักบินอวกาศเนี่ยลอยดังนั้นเขาจึงก็ต้องมีชุดเพื่อที่จะปรับแรงโน้มถ่วงของเขาให้สามารถยืนได้นั่นเอง ต่อไปเป็นทำให้ สิ่งต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศ ต่อไปก็คือทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงจากที่ต่ำทำให้น้ำฝนตกลงสู่พื้นนะนักเรียนเคยเห็นคลิปวิดีโอไหมที่เวลานักบินอวกาศเนี่ยเขาออกไปข้างนอกใช่ไหมเวลาเขาจะกินน้ำเนี่ยเขาลองเทลงไปแล้วน้ำเนี่ยมันไหลลอยขึ้นไปข้างบนอันนั้นก็คือเขาไม่มีแรงโน้มถ่วงนะคะมันก็ถ้าเรามีแรงโน้มถ่วงมันก็จะให้เราทำเนี่ยปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยได้สะดวกนะคะส่วนข้อจำกัดของมัน ก็คือสำหรับการทำกิจกรรมบางอย่างเนี่ยอาจจะสวนทางกับแรงโน้มถ่วงไปบ้างนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างเช่นอะไร แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันไม่สามารถทำให้มนุษย์เนี่ยกระโดดขึ้นไปสูงได้สูงมากๆเนี่ยได้นะคะเพราะว่ามันก็จะยึดดึงเหมือนดึงเราไว้มา ต่อไปก็คือกิจกรรมบางอย่างเนี่ยที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงก็คือ เดินขึ้นบันไดเวลาเราเดินขึ้นบันไดเวลาเราปั่นจักรยานขึ้นเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนื่อยนั่นเองนะคะต่อไปก็คือเมื่อสิ่งของบางอย่างเนี่ยหล่นลงจากพื้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอะไรชำรุดเสียหายนะคะอย่างเช่นแก้วหล่นลงพื้นจะเป็นยังไงคะ มันก็จะแตกนั่นเองนะคะแต่ถ้าสมมุติเราไม่มีแรงโน้มถ่วงมันจะตกลงพื้นไหมคะ มันจะไม่ตกลงพื้นนะลูกมันจะลอยลอยไปที่ไหนก็ไม่รู้นะคะต่อไปทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้อันนี้ก็ใช่ก็คือถ้าสมมุติว่ามันมีแรงโน้มถ่วงถ้าสมมุติว่าถังน้ำ10 ลิตรอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถยกได้ใช่ไหมคะแต่ถ้ามันไม่มีแรงโน้มถ่วงเราก็จะสามารถแบบยกได้แบบเบาๆเหมือนนุ่นเหมือนลูกโป่งเลยนั่นเองเนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันต่อ ปัจจัยที่มีผล ต่อน้ำหนักและวัตถุนะคะ เขาบอกว่าถ้าวัตถุมีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุจะมีค่าน้อยวัตถุจึงมีน้ำหนักน้อยแต่ถ้าวัตถุที่มีมวลมากแรงโน้มถ่วงของโลกจะกระทำต่อวัตถุที่มีค่ามากไปจนถึงวัตถุที่มีน้ำหนักมากนั่นเองนะคะ อ่ะจบไปแล้วเดี๋ยวครูจะย้อนอันที่แล้วให้นะคะ ก็คือมวลและน้ำหนักของวัตถุนะลูกนะอ่ะมวลคืออะไร มวลก็คือปริมาณของเนื้อสารทั้งหมดที่อยู่ในวัตถุนั้นๆนะคะ ซึ่งจะมีค่าคงที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดบนโลกนะ มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือเป็นกิโลกรัมแต่ถ้าเป็นน้ำหนัก น้ำหนักเป็นปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อมวลของวัตถุอยู่บนโลก โดยจะดึงดูดวัตถุลงมาบนพื้นโลกนะคะ ดังนั้นน้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะนักเรียนจำไว้นะ มวลมีหน่วยเป็น ขอโทษค่ะ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม แต่น้ำหนักจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะซึ่งแรงโน้มถ่วงเนี่ย มันจะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาบนโลกเราใช่ไหมคะ จะมีน้ำหนักเช่นเดียวกัน เพราะถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วงเนี่ย ตัวเราและวัตถุต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนัก ไร้น้ำหนักยังไง ก็คือสภาพที่ไม่มีแรงดึงดูด มันก็จะลอยอยู่บนอากาศนะคะ จะลอยเคว้งอยู่บนอากาศ ดังนั้น เวลาเราจะเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวลำบากนั่นเองนะคะ ต่อไป เขาบอกว่า มวลของวัตถุเนี่ย ถ้ามวลมันมีน้อยดูจากคลิปใช่ไหมลูก ถ้ามวลมันมีน้อยเนี่ย แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยจะมีค่าน้อยใช่ไหมคะ อย่างเช่น นักเรียนดูเด็กที่ชั่งน้ำหนักอยู่ ก็มีต่างกันไหมลูกต่างกันตรงน้ำหนักใช่ไหมคะ ถูกต้อง ต่อไปการวัดน้ำหนักของวัตถุนะคะ เราจะสามารถวัดน้ำหนักของวัตถุได้เนี่ย จากแรงโน้มถ่วงของโลกโดยอะไร เครื่องชั่งนะคะ โดยเครื่องชั่งมันจะมีเครื่องชั่งแบบสปริงกับเครื่องชั่งแบบแขวนที่ชั่งน้ำหนัก ที่เขาขายผลไม้กันนะลูกเขาเรียกว่าที่ชั่งสปริงนะคะ ดวงจันทร์เนี่ยจะมีมวลน้อยกว่าโลกมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแรงดึงดูดของดวงจันทร์น้อยกว่าโลกเป็นจำนวน 6 เท่านั่นเองนะคะ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียนก็คือ แสง ตัวกลางของแสงนะคะ ตัวกลางของแสงเนี่ยเขาก็จะแบ่งได้หลายอย่างนะ ก็จะแบ่งได้ออกเป็นอะไร อย่างเช่นอะไรลูก กระจกใส เงา ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอากาศใช่ไหมลูก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวกลางทั้งหมดนะคะ ทีนี้แสงคืออะไร แสงก็คือจะเป็นพลังงานในรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถรับรู้ได้ทางตา เมื่อแสงเดินทางมาบริเวณที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความสว่าง แสงนะ แล้วก็จะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อแสงเนี่ยเดินทางมาเป็นแนวเส้นตรง มันก็จะเกิดทำให้เกิดอะไร มันก็จะทำให้เกิด มันก็จะทำให้ออกจากแหล่งกำเนิดแสงจากนั้นนะคะ มันแสงเนี่ยจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศ หรือผ่านสิ่งต่างๆเข้าสู่ดวงตาของเรานะคะ มันก็จะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวของเราได้นะคะ สิ่งที่กั้นแสงแล้วแสงสามารถผ่านได้ เขาเรียกว่าตัวกลางของแสง ส่วนสิ่งที่ไม่สามารถผ่านได้เรียกว่าวัตถุ ทึบแสง ทีนี้ เราไปดูตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสคืออะไร ตัวกลางโปร่งใสก็คือวัตถุบางชนิดนะคะ เมื่อนำมากั้นแสงแล้วเนี่ย เราก็ยังจะมองเห็นแสงอยู่ชัดเจน อย่างเช่นอะไร กระจกใสใช่ไหมลูก เวลาเนี่ย รถยนต์ใช่ไหมคะ มันก็จะมีกระจกใช่ไหม ต่อให้มันมีกระจกอยู่เวลาเราขับรถเราก็มองทางเห็นไหมคะ เราก็จะยังมองทางเห็นนะคะ ทีนี้น้ำเราลองเอาแก้วน้ำเนี่ยมาใส่น้ำ เวลาเรามองออกไปข้างนอกเนี่ย เรายังจะมองเห็นสิ่งตรงข้ามไหมคะลูก มองเห็นนะ อากาศก็เหมือนกัน อากาศเนี่ยเราไม่มองไม่เห็นอากาศ มันก็จะมีอากาศลอยอยู่เต็มไปหมดเลย เวลาเรามองไปเราก็ยังจะมองเห็นถูกไหมคะ มันก็มีอีกอย่างก็จะเป็นถุงพลาสติก ถุงพลาสติกจะมีสีใสๆใช่ไหมเวลาเราเอาถุงพลาสติกมาวาง เราก็จะมองเห็นข้างหน้าไหมคะ เราก็จะมองเห็นนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าตัวกลางที่มันโปร่งใส ต่อไป เป็นวัตถุโปร่งแสงวัตถุคืออะไร วัตถุก็คือวัตถุเนี่ยก็คือสิ่งที่วัตถุก็คืออะไรลูก วัตถุเนี่ยก็คือสิ่งของต่างๆเนี่ยที่นำมาจากวัสดุที่เรามาใช้งานนะคะ อย่างเช่นพวกโลหะ พวกลูกบอลอะไรอย่างนี้เป็นต้น วัตถุกับวัสดุแตกต่างกันนะลูกแต่ถ้าวัสดุเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนำมาใช้เป็นวัตถุ หรือสิ่งของต่างๆ มีด้วยกันหลายชนิดอย่างเช่นไม้ยางพลาสติกโลหะไม่เหมือนกันนะคะ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาเป็นวัตถุ ส่วนวัตถุเป็นสิ่งของต่างๆที่นำมาจากวัสดุนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือวัตถุก็คือที่กั้นทางของแสง แล้วมีผลต่อการมองเห็นของเราเรียกว่าตัวกลางนะคะ ซึ่งวัตถุเนี่ยจะเป็นตัวกลางของแสงที่นำวัสดุชนิดต่างๆจึงมีผลทำให้แสงเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางนั้นได้แตกต่างกันนะคะ เมื่อเรานำวัตถุต่างๆเนี่ยมากั้นแสงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นในลักษณะแสงที่ทะลุผ่านได้ต่างกันนะคะ เราจึงจำแนกวัสดุที่มากั้นแสงได้ดังนี้ ตัวกลางโปร่งแสงดูก็อย่างเช่นอะไรลูกพลาสติกหมอกกระจกฝ้านะคะ เป็นอะไรต่อไปเป็นวัตถุทึบแสงก็จะเป็นสัตว์ต่างๆหนังสือผลไม้ต่างๆอาจจะมองไกลเกินไปนักเรียนดูมองดูบ้านตัวเองนะคะ วัสดุบางชนิดเนี่ยที่นำมากั้นแสงแล้วเนี่ยจะทำให้มองไม่เห็นแสงหรือสามารถมองเห็นอยู่ ด้านหลังวัตถุนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสงอย่างเช่นอะไรลูกบ้านเราผนังปูนใช่ไหมคะในที่เป็นวัตถุทึบแสงอีก แผ่นไม้ กล่องลังนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นวัสดุบางชนิดเนี่ยที่นำมากั้นแสงแล้วเนี่ยเมื่อเรามองเห็นแสงเนี่ย เรายังจะมองเห็นแสงนั้นอยู่เนี่ยหรือว่ามองเห็นไม่ชัดเจน วัสดุนั้นเรียกว่าอะไรลูกตัวกลางโปร่งแสงนะคะ อย่างเช่นอะไรเห็นไหมกระจกใช่ไหมลูกหมอกควันนะคะ ทีนี้วัสดุบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วมองเห็นแสงหรือมองเห็นสิ่งต่างๆอยู่ด้านหลังวัตถุนั้นชัดเจน วัตถุนั้นเรียกว่าตัวกลางโปร่งใส อย่างเช่นกระจกใสแก้วใสอากาศน้ำ มันก็จะมีอยู่3อย่างใช่ไหมลูก ตัวกลางโปร่งใสก็คือมองเห็นชัดเจน ตัวกลางโปร่งแสงก็คือมองเห็นแต่เลือนลาง ตัวกลางทึบแสงก็คือมองไม่เห็นแสงเลยนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตนะเก็บความรู้ง่ายๆก็คือเมื่อเรานำวัตถุทึบแสงเนี่ยอย่างเช่นอะไรพวกลูกบอลพวกหนังสือพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมาวางนะคะมันจะทำให้แสงเนี่ยส่องผ่านไปไม่ได้ พอมันผ่านไปไม่ได้มันก็จะทำให้เกิดอะไรมันก็จะทำให้เกิดเงาขึ้นนะคะอันนั้นอ่ะเขาจะเรียกว่าวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ โดยเงาเนี่ยที่เกิดจากแสงที่มากระทบกับวัตถุเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมีรูปร่างคล้ายๆกับวัสดุนั่นที่เรานำมากั้นนั่นเองนะคะ จบบทนี้ นะ ต่อไปเป็นแบบฝึกท้ายบทนะคะซึ่งถ้านักเรียนได้ดูสิ่งต่างๆที่ผ่านมานักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกนี้ได้นะโดยข้อหนึ่งเขาบอกว่าใครเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกใครคะ เซอร์ไอแซคนิวตันใช่ไหม ข้อ2เขาบอกให้บอกประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงข้อ3บอกข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงข้อ4ถ้าโลกเราไม่มีแรงโน้มถ่วงเนี่ยจะเป็นยังไง มันก็จะทำให้อะไรลอยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ5วัตถุโปร่งแสงตัวโปร่งแสงคืออะไร วัตถุโปร่งแสงคืออะไรนะคำตอบอยู่ในหนังสือนะคะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมเขียนงานลงสมุดนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ